4 ประโยชน์ของใบกระเพราพืชคู่ครัวไทยที่มีประโยชน์มากในการช่วยดูแลสุขภาพครับ ใบกระเพราสามารถเรียกได้เลยว่าเป็นพืชผักสวนครัวที่มีประจำบ้านทุกคน ทุกคนในประเทศไทยก็คงจะเคยรับประทานใบกระเพรากันมาพอสมควร และส่วนใหญ่เมนูหลักที่หลายคนชื่นชอบนั่นก็คือผัดกะเพราครับ แต่มีน้อยคนครับที่รู้จักถึงกับประโยชน์ของใบกะเพราอย่างแท้จริง วิดีโอคลิปนี้เราจะมาบอกกันครับถึง 4 ประโยชน์ของใบกระเพราที่คุณควรรับประทานเป็นประจำ 1. ครับ ใบกะเพราทำให้คุณหน้าใสลดอาการอักเสบของสิวได้ ใครที่เป็นสิวบ่อยๆนะครับ ควรจะรับประทานใบกะเพราเป็นประจำ ใบกะเพรานั้นมีโกรทฮอร์โมนครับ ซึ่งสามารถช่วยระงับอาการอักเสบของร่างกาย โดยเฉพาะผิวพรรณและสามารถช่วยดูแลผิวของคุณนั้นให้เปล่งปลั่งและสดใสได้แบบสบายๆ 2. ช่วยคลายความเครียดได้ครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความเครียดและระบบประสาทได้ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของใบกระเพรา 3. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดอาการปวดของประจำเดือน และ 4 อย่างสุดท้ายครับ มีส่วนช่วยในการล้างสารพิษออกจากตับคุณได้ครับ เมื่อรับประทานเป็นประจำ ฝากกดแชร์ ไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ